นะครับจริงๆแล้วคู่สุดท้ายนี้จะเป็นคู่ที่ คู่ที่สี่นะครับ นะครับแต่เนื่องจากว่า อาจจะมีเรื่องของเทคนิคนิดๆหน่อยๆ นะฮะ
อ้าวคู่ปิดท้าย นักชกทางด้านมุมแดง ขวัญเมือง ตอศิลามงคลจากจังหวัดน่าน
น้องสาวเป็นไหนมาจ้า ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้
คู่ชกของขวัญเมืองทางด้านมุมน้ำเงิน นักชกจากจังหวัดแพร่ไวไฟปอไผ่แดง
ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี
และในโอกาสนี้ครับเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจนักมวยทั้งสองคนครับขอกราบเรียนเชิญท่านพลตรีชัยลงค์แกล้วกล้าอีกครั้งหนึ่งครับท่านได้กรุณาคล้องพวงมาลัยให้นักนักมวยทั้งสองคนครับขอกราบเรียนเชิญครับผม นี่แหละผู้มีหัวใจ กีฬาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดครับท่านพลตรีชัยลงค์แกล้วกล้าครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันชกมวยในวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนอกจากท่านจะมาชมแล้วท่านยังสนับสนุนการแข่งขันชกมวยครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาทยังไม่พอครับให้รางวัลพิเศษสำหรับคู่ดูเดือดคู่แตกนะครับคู่น็อกนี่ต้องเรียกว่าน้ำใจท่านประเสริฐจริงๆนะฮะ เอาละมาดูคู่สุดท้ายวันนี้ครับเจ้าถิ่นหรือว่าเจ้าถิ่นนะคุณ อ๋อฮะเป็นคู่สุดท้ายครับเจ้าถิ่นนะครับ เป็นคนน่านครับขวัญเมืองต่อศิลามงคล ในรุ่นน้ำหนักไม่เกินห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมพบกับไวไฟจากจังหวัดแพร่นะครับ
เรามาถึงมวยคู่สุดท้ายครับ ขวัญเมืองกับไวไฟ ไวไฟตัวนี้ไม่ใช่ไวไฟบอเบสเชียงใหม่ หรือว่าไวไฟกอเสกสรรของเชียงใหม่ที่ต่อยช่องเจ็ดคู่แรกอาทิตย์ก่อนโน่นนะ นี่ทีมงานของคุณเป๋อปอไผ่แดงเขามวยจังหวัดแพร่ บางคนที่สับสนนะดูฟังชื่อแล้วมา น้ำเงินนี่ดาวรุ่งเลยครับเมื่อก่อนก็เคยชิงแชมป์ อกหักหลายครั้งครับขวัญเมืองทีมงานของป๋าบุญ ทีมงานต่อสี่ลำคนจากดอนมูลตำบลดูใต้วันที่สองครับ สองเมษายนจะถึงนี้ไปชมมวยกันที่ วัด ดอนมูลมามีรายการมวยชมครับป๋าบุญฝากข่าวมา พรุ่งนี้ก็ไปที่อำเภอแม่จริมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบ้านนาเซีย แล้วก็มีที่อำเภอเวียงป่าเป้านะแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่แม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเมฆจะพามวยน่านไปต่อยที่เชียงใหม่ไม่รู้เป็นใคร ไปคนละทาง แข่งดีครับเก่งสีแดงขวัญเมือง แต่เจ้าไวไฟปอไผ่แดงนี่มา ไม่รู้เป็นใครครับไม่รู้จัก อาวุธยังไงไม่รู้ ค่ายทีมงานของเป๋อปอไผ่แดงเขา สุดท้ายแล้วนะ ไม่มีคู่หน้าแล้วนะพวกเรา แม่เลิก มวยเลิกประมาณหกทุ่มพอดีเลยครับรายการคืนนี้ รวมถึงการถ่ายทอด ดีเจปุ้ยกลับไปยังดีเจปุ้ย พรุ่งนี้ออกข่าวด้วยนะ <laughs> ว่าท่านสารวัตรมนพมาภาคมวยคืนนี้สนุกสุดยอดมาก พรุ่งนี้บอกรายการอีกแปดโมงกับดีเจปุ้ย น้ำเงินนี่ไหวครูเสร็จก่อนครับ ไวไฟ เดี๋ยวครับไหวไม่ไหวครับไม่รู้จะใช้น้ำมันยี่ห้ออะไร ทีมงานของคุณเป๋อเมืองแพร่ มาเซเอสทางผากันทีเป็นไงเซเอสเป็นไงคืนนี้เป็นไงสำราญเป็นไง ยกนิ้วโป้งบอกได้ตังค์นี่อย่างนั้นนะเนอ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 สำราญได้ตังค์โอ้ยก้อยก้อยนี่ติดลบต้องโป้งถึงได้ตังค์ แล้วก็ฝากรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งครับหกเมษายนครับหกเมษายน โชคชัยโอเล่เกียรติเพชรเจ็ดสีสัญจรที่สนามมวยเดชานุเคราะห์ค่ายการะจังหวัดเชียงใหม่ไปดูครับมายอดมวยเมืองเหนือของเราครับ เพชรผู้สร้าง เพชรผู้สร้างต่อยกับ ซุปเปอร์เจ๋ง ฤทธิ์เทวดาต่อยกับแสนสถาน แปดแสนเล็ก ต่อยกับยอดวันดีแล้วยังมี อะไรนะอีกคู่เดี๋ยวนึกก่อนสมอง อะไรนะพวกเราชาวเชียงใหม่ <laughs> อีกคู่นึงอะ นี่แค่สี่คู่เอกครับของช่องเจ็ดมาต่อยที่ สนามมวยเดชานุเคราะห์นะครับและคู่ประกอบรายการอีกมากมายสิบหกคู่ วันที่หกเมษายน ไปชมไปเชียร์กัน ค่าชมสามร้อยบาททุกที่นั่ง ยกแรกครับของคู่สุดท้ายศึกพิทักษ์โล่เงินการกุศลกตตรสภ.เมืองน่าน กรรมการนิพนธ์ปัญญวงศ์ กรรมการนิพนธ์นี่ยศนี่นายดาบตำรวจครับมา ตำรวจจากสภ.ภูเพียงเป็นกรรมการทีมงานของสนามมวยนครน่านด้วย มาอีกตัวนี้ฐานหมดครับเดี๋ยวพักยกให้ท่านท่านสารวัตรมนพได้ประชาสัมพันธ์นี่ถึงคู่ท้ายแล้ว ตอนมวยต่อยนี่ฟังผมบรรยายไปก่อน แดงซ้ายครับขวัญเมืองไวไฟน้ำเงินนี่ขวา น่านกะแพร่ แพร่กับน่าน แพร่แห่กำปั้น มา วันนี้ขอบคุณครับครูชัย ประธานชมรม นิตยสารไมตู้ล้านนา ผู้สื่อข่าวนิตยสารไมตู้ของภาคเหนือมามาเป็นกระสีพยานด้วยคู่ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์
มาแล้วมาแล้ว
เออเปลี่ยนฐานเรียบร้อยเอา
เรียบร้อยแล้วนะ มาดู
ดีเจปุ้ยไปไหนดีเจปุ้ยไปไหน
เดี๋ยวเจ๊ปุ้ยหายซับ
<laughs>
นะ
ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยครับยังยังดูจังหวะอยู่ครับยกแรก ขวัญเมือง
มุมแดงไม่ธรรมดานะมีซิกแพคด้วยนะ
โอ้หน้าท้องหน้าท้อง
กล้ามหน้าท้องเลยกล้ามเนื้อหน้าท้องเห็นชัดเลยนะครับ
ท้องท้องบางท้องเปราะไม่ได้ต่อยมวย
อ่า
ต้องท้องแข็งๆไว้ท่านสารวัตร
ดูนักมวยฟิตไม่ฟิตดูที่กล้ามเนื้อกล้ามท้องครับ นะฮะ เพราะว่านักมวยเวลาฝึกซ้อมนี่ซิทอัพเป็นร้อยๆเลยนะไม่ใช่ธรร้มดานะ
โอ
นะครับ จนเอาอยู่เลยนะเวลาถูกต่อยท้องเนี่ย
คืนนี้ทางกตตรสพเมืองน่านขอบคุณครับทางสนามมวยนครน่านของท่านสันติภาพอินทรพัฒน์หมู่บ้านสันติภาพสอง นี่ครับให้ความอนุเคราะห์สถานที่ เอื้อเฟื้อสถานที่จัดการแข่งขันกัน ขอบคุณหัวหน้าค่ายมวยพี่เลี้ยงนักมวยทุกค่ายเหนือเมฆเมืองน่านเชิญมาชก ขอบคุณท่านผู้ชมครับซื้อบัตรลงหน้าเลยซื้อบัตรในหน้างานทั้งบัตร วี พี แล้วก็ราคาหนึ่งร้อยบาทขอบคุณบริษัทร้านค้าหน่วยงานภาครัฐเอกชนบุคคลต่างๆทุกท่าน
และข้อสำคัญนะก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านประธาน คณะกรรมการกตตรสภ.เมืองน่านครับท่านวรศักดิ์วงศ์วรกุลและคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ตลอดจนพี่น้องข้าราชการตำรวจสภ.เมืองน่านครับที่ได้ร่วมมือร่วมไม้กันจัดมวยการกุศลศึกพิทักษ์โล่เงินการกุศลในครั้งนี้ครับจนประสบความสำเร็จครับ และที่ขาดไม่ได้ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงครับท่านพลตรีชัยรงค์แก้วกล้าครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติและก็สนับสนุนด้วยนะฮะ
พีชฟาร์มรีสอร์ทแอนด์คาราโอเกะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศ แวดล้อมด้วยพันไม้และธรรมชาติ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัว บรรยากาศส่วนตัว ไม่เหมือนและไม่เหมือนใคร รับประกันความพอใจ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สาม แปด สาม สาม สถานที่ดีอาหารอร่อย บรรยากาศเป็นส่วนตัว เชิญที่ Peach Farm Resort and Karaoke
อยากเห็นนักมวยหญิงของน่านหรือจังหวัดอื่นมาชมที่นี่
หนึ่งเมษามีมวยหญิงล้วนๆสิบคู่
อ่า
มา
คุณเอ่อ คุณสมิงขาวครับ
ครับ
ผมมาอยู่ข้างหน้านี้ผมมาเป็นที่นี่เยอะ มาบรรยายมวยก็ที่นี่
ครับ
มาบรรยายการแข่งเรือก็ที่นี่
ครับ
เยอะนะครับ นะหลายอย่างเป็นหมดมาอยู่นี่ฮะ
เดี๋ยวจะพาไปเชียงรายด้วย แล้วไปเชียงใหม่ด้วย แล้วก็มวยรอบยามาฮ่าสปาร์คหนึ่งร้อยสิบห้าไอครับที่เชียงใหม่
<laughs> นะ อ่า
เริ่มเก้าเมษายนนี้ที่อำเภอเชียงดาว
เพื่อนผมเป็นเจ้าของสนามมวยท่าแพ
โอ้
คุณนฤนาถหรือเจ้ากาดไปเครือ
ครับ
นะ
วันก่อนเจอกันที่ ที่พะเยาและอำเภอเทิงของเชียงรายอีกแหม่ระลือนาถมามาเที่ยวกับคุณแมวคุณภูเขาเขา
ครับ แต่ที่นั่นเขามวยมวยธุรกิจ
มวยสยาม ครับ
ฝรั่งมังค่าเต็มไปหมด
โอ้โห
ได้เงินเป็นหมื่นๆขึ้นหนึ่ง
<laughs>
นะ
ยกที่สอง เต็มที่นะ อ่าเราดูคู่ ให้ให้เสร็จไปเดี๋ยวก็มอบรางวัลดูเดือดนะ
หน้าตายังผ่องใสไม่มีริ้วรอยของการถูกชก นะ
รางวัลแผลแตกยังรอแจกรอจ่ายอยู่นะเอา
ดูเดือดก็ยังมี
มี
น็อกก็ยังมี
มี
แตกก็ยังมี
มี
มีหมดเลยนะครับ
เอานะขวัญเมืองไวไฟอยากได้ทำเอา
วันนี้ดูแล้วมีแต่คู่เดียวนะ
อ่าพวกเราผู้ชมคิดไว้ในใจครับคู่ไหนดูเดือดที่สุดครับตั้งแต่ชกมาจนถึงคู่สุดท้ายแล้วเอา นึกในใจเลยคู่ไหน
คู่นี้เป็นการชกระหว่างบ้านพี่เมืองน้องครับจังหวัดแพร่กับจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกัน นะ น่านแดงน้ำเงินแพร่
แข้งขวาครับ เดี๋ยวมดนี่ช่างโยกมาแจก ไฟ ถ่านถ่านไม้ก็เริ่มอ่อนอ่อนสีแดงมาหมดทั้งสองอันอ้าวคู่สุดท้ายแล้ว คู่สุดท้ายแล้วคงมีเสียงอยู่ เอาหน้าไวไฟ ไวไวเข้า ช้าแล้วโดนแข้งนะ มันต้องพลึบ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 นะไวไฟ ประเภทไฟลามทุ่งไฟไม่ ไม่ยารกป่าป่าพงอะ แม่แข้งครับแดงนี่มีแข้งสำหรับมนพ
ก็ ถึงแม้จะเป็นมวยคู่สุดท้ายแต่พี่น้องยังไม่หนีไปไหนนะ
โอ้ไม่หนีไม่หนี
ยังอยู่เต็มเวทีนะอาจจะไปนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่แล้วยังอยู่เต็มเวทีเลยเพื่อเออ
เนี่ยแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้ทั้งนั้น
เราแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะ เรายังมีมวยรายการอยู่นี่หลายรายการด้วยกันนะ วันศุกร์หน้าก็มวยหญิงล้วนๆนะ วันที่ยี่สิบเก้าก็เนี่ยครับศึกอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
โอ้โห
นะวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนที่ถึงนี้นะครับ
มาวันที่หนึ่งก่อนมาดูมวยหญิงก่อน
อ่า ครับ
หนึ่งเมษา แล้ววันที่สองก็ไปที่บ้านดอนมูล
ผมกะ ผมกะว่าผมจะกลับเชียงใหม่วันที่หนึ่ง
โอ้
แต่เมื่อมีมวยหญิงผมอาจจะกลับวันเสาร์
ครับ
อืมตีเข้าจังหวัดเชียงรายไปเลย อ่า
ต่อยหมัดอ้าวไวไฟ ยังปัดป้องครับ ขวัญเมืองยังยังยกกาดขึ้นมาบังหมัดของไวไฟ จะทะลุกาดทะลุแขนไปหรือเปล่า เบียดอีกไวไฟ แข้งซ้าย มาเตะแล้วก็ดึงตัวหลบเลยครับโยกหลบ อาวุธไม่ธรรมดาครับทางด้านมุมน้ำเงิน
โอ้โห นี่ถูกเตะล้มทั้งยืนเนี่ย
ขวัญเมืองเตะรวบ
หมดยกที่สอง
พีชฟาร์มรีสอร์ท ศูนย์กีฬาและนันทนาการ ท่านมาที่นี่ได้ครบวงจร คลายเครียด มาร้องเพลงคาราโอเกะ อยากออกกำลังกาย ว่ายน้ำ สนามแบดมินตัน สนามมวย โต๊ะสนุกเกอร์ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สาม แปด สาม สาม ออกกำลังกายและนันทนาการ เชิญที่พีชฟาร์มรีสอร์ท ศูนย์กีฬาและนันทนาการ
ครับ
พยัคฆ์เล็กสวนหอมยิม
อ่า
เจอกับขวัญเงินต่อศิลามงคล
ครับอันนี้เฉพาะมวยไทยนะ
นี่มวยไทยมวยไทย
ไม่ใช่มวยที่ต่างชาติมาต่อยนะ
ต่างชาติมาต่อยก็คือผมยกเอาทางด้านของน่านฟ้าเก็บประพัฒน์
ครับ
เจอกับมวยจีนครับ
โอ้โหฮะโอ้นะ
สี่สิบแปดโล แล้วก็เพชรดำที่ชนะเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับเจอใคร
น้ำหนักหกสิบสามโลเจอกับประเทศจีนด้วยครับ
โอ้โหจีนจีนแดงนะ
อ่าจีนครับจีนจีนแผ่นดินใหญ่
ครับ อ่าเป็นจีนใหญ่นะครับอ่าแล้วต่อไปครับคู่ลาว
แผ่นดินใหญ่ คู่ลาว
ครับ
เดี๋ยวให้ท่านสันติภาพว่าอีกทีหนึ่ง
อ่าและคู่เขมร
นะครับ
คู่พม่าโอ้พลาดไม่ได้นะ
นี่ครับ วันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
อ่าครับ
ที่สนามแห่งนี้
อ่า
มาชมกันอีกครั้งหนึ่ง
วันนั้นผมจะมาเป็นผู้ชม
ครับผมเชิญท่าน
นะฮะ
เชิญกรณีพิเศษเลย
ได้
ครับผม
ถ้าจะให้ผมมาร่วมนะผมพร้อมเสมอ
ครับ
ยกที่ สาม เดี๋ยวหมดยกนี้เดี๋ยวมอบรางวัลคู่มวยเดือด เอา อุ้ยสองสองเมตรแข่งซ้ายของขวัญเมือง วันที่หนึ่งเมษายนอย่าลืมมาที่นี่นะมาชมมวยหญิงกันนะสิบคู่ ชมรมมวยหญิงแห่งประเทศไทย
โอ้
เอาแล้วครับความมันเริ่มสนุกแล้วครับคู่นี้
โห อ่า อ่าถึงแม้จะเป็นคู่สุดท้ายแต่ว่าไม่ไม่ใช่สุดท้ายที่ไม่ดีนะ
อุ้ยดักดักสองสามให้เอา
แลกอาวุธกันเลยฮะ
โอ้โห
เอาละว่าไงก็รู้ไอ้นี่จังหวะนี้ต่อยแม่ตีเข้าสองแล้วล้มโอ้โห
มีอารมณ์ โหนตีตีหักทิ้ง นอกกับในครับแดงมีนอกน้ำเงินมีใน ชนแล้วไวไฟชนแล้ว แข้งเททิ้งเอา เอาหล่นขวัญเมืองหล่นลูกช้าไม่ได้นะ
เอาละ
มา เอาแล้วเอาแล้วบูแล้วไวไฟ โดนแข้งแล้วไม่ตกใจด้วยเอาเอาโดนแข้งไม่ตกใจด้วยเอารวบรวบในแดงเอาได้ไหมไวไฟตีได้ไหมเอาดึงออกมาดึงมาเหน็บ เหน็บได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยมือปล่อยมือ อุ้ยอ้าวศอกอ้าวยังมีศอกมีบวกศอกอ้าวเห็นเลือดไหมเห็นเลือดไหมแตกมีจ่ายไหมเอา
โอ้โห ล็อกโอ้ ย โอ้ยโอ้ยตาย โอ้โห
ศอกมีใช้แตกมีจ่าย
อืม
โชว์โชว์เอา
วางไอ้วางไอ้
ปล้ำตี มาไม่ได้กินกันง่ายๆครับคู่นี้โอ้โหไม่ได้กินกันง่ายๆอีกแล้ว
เออ
ทีบไวไฟ ขยับขยับตีไวไฟอ้าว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 
โอ้ เอาเอาเอา เอาเอา
เอาแล้วความเห็นไม่ตรงกันอีกแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วปั่นป่วนแล้วปั่นป่วนแล้ว
ทีบ หมดหมดละยุ่งอ่ะขวัญเมืองหมดละยุ่งนะเอาขวางขวางขวางดึงออกมาดึงออกมาอ้าว
โอ้โหเหลี่ยมมวย
อ้าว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 พวกเรา
โอ้โหอุ้ยอุ้ย
พวกเราเอ๋ย
ตายแล้วตายแล้วลูกนี้เหลี่ยมมวยเสียแล้วนี่
ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
เอายุ่งแล้วยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
หันตูดเป็นประเทืองสองรอบแล้วเอาโดนมาดีเอาขวัญเมือง
เอา
มา
โอ้อ่า
ศึกพิทักษ์โล่เงินการกุศลไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอน ระฆังยกห้าไม่ดังไม่มีอะไรไม่เป็นที่แน่นอนถีบ ขวัญเมืองถีบเอ้าโดดแทง ดึงมาเอ้าตี ไวไฟ
โอ้โหสามครั้งแล้วนะยกดีนะ
เสียนบุญคนเล็กเอายังไงดี โอ้โหมาไปเรื่อยๆ เสียนบุญบอกไปเรื่อยๆแค่อันสาม เบียดไหมเบียดไหม เบียดไหมซ้ายหลุด ดักแทงขวัญเมืองปั๊มแล้วไวไฟปั๊มแล้ว
หมดยกที่สาม
อ้าวตอนนี้เราจะแจก
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่าน ผมสันติภาพอินทรพัฒน์ ประธานคณะกรรมการบริหารสนาม และประธานสหพันธ์มวยแห่งอาเซียน ขอนำท่านเข้าสู่สนามมวย นครน่าน ผมยืนยันกับท่านทั้งหลายว่าสนามมวยแห่งนี้จะเป็นที่ผลิตบุคลากรและลูกหลานของชาวจังหวัดน่าน ที่จะให้ก้าวสู่ระดับชาติและระดับนานาชาติต่อไป สิ่งที่หวังมากที่สุดท่านครับ ต่อไปสนามแห่งนี้ก็จะเป็นสนามที่จะมีการจัดมวยรอบ การจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติ เพื่อนำมาซึ่งชื่อเสียงของชาวจังหวัดน่าน ติดตามผลงาน ได้ต่อไปท่านครับ และจะไม่ทำให้ท่านทั้งหลายผิดหวังด้วยความขอบคุณครับ
อรุณเล็กอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวแทนตัวแทนขึ้น ตัวแทนขึ้น
นะครับ
อ้าวเรียนเชิญเรียนเชิญประธานมอบคู่ดุเดือดเลย
ท่าน ท่านวรศักดิ์วงศ์วรกุลครับมอบรางวัลดูเดือดให้คู่นี้ฮะ ซึ่งคณะกรรมการตัดสินแล้วว่าคู่ของ อรุณเล็กต่อชั้นเชิงครับกับเพชรใหม่สอสรพียิมครับเป็นคู่ดูเดือดในรายการ ในครั้งนี้นะฮะ ก็ถือว่าผู้แทนผู้แทนนะครับ รอสักครู่นะครับ เพราะว่า นะครับท่านประธานกตตรนะครับ
ดูเดือดได้ได้รับพิเศษคนละหนึ่งพันครับมาจากท่านประธาน
นะฮะมอบให้คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่คือคู่เอกในวันนี้นะครับ ไม่แน่คู่สุดท้ายนี่อาจจะดูเดือนนะ
เดือด เอาสนุกมีอีก
อาจจะแตกนะอาจจะนอกนะไม่แน่
เออ ท่านพลตรีชัยวงศ์แก้กล้าบอกดูเดือดมีให้อีกแตกอีกให้อีก
เอาละฮะ
ยกที่สี่ แดงมีนอกน้ำเงินมีใน ตามเกมกันดูเลยครับ ยกสี่คู่ปิดท้าย หลุดมา ปล้ำไวไฟปล้ำดึงออกมาไวไฟดึงออกมาเอ้าประเภทอยู่ข้างเชือกดึงออกมา กลางขา ตีไม่ได้ มารูปร่างโครงสร้างดีครับขวัญเมือง ต้องขยันหน่อยครับ ถอยถอยมากไม่ดีครับมวย มาต้องเดินทำบ้างชิงเดินบ้างเอา แข้ง มวยนี่บางครั้งต่อยไปครับเรื่องของสภาพจิตใจหัวใจ อวัยวะทุกส่วนของร่างกายต้องสำคัญโดยเฉพาะหัวใจ พยายามออกแข้งซ้ายแข้งขวาอ้าวดันดันดันไวไฟดันปล้ำตี ไวไฟเป๋อปอไผ่แดง แดงนี่ขวัญเมืองต่อศิลมงคลครับมวยของดอนมูล วันที่สองบอกมีมวยชม วันที่หนึ่งก็มาชมมวยหญิงกันที่นี่ ศึกชมรมมวยหญิงสถานแผ่นดิน เมืองไทย
โอ้โหแม่ เหลี่ยมมวยอีกแล้วตอนนี้จังหวะนี้เหลี่ยมมวยแล้วฮะ
เป็นประเทืองเลยนะ หันตูดหันข้างนี่เป็นประเทืองนะขวัญเมืองหลายรอบนะ
<laughs> ยกที่สามเมื่อกี้โดนไปสามครั้งยกที่สี่อีกหนึ่งครั้งนะสำหรับมุมแดง
เอ อ ถึงแม้ว่าจะไม่โดนอาวุธอะไรมากมายแต่รูปมวยทรงมวยมันต้องรักษารูปมวยทรงมวยให้ดีด้วย เบียดใหม่ไวไฟ แข้งเอาจับตี ตี ต้องหยุดครับ ต้องหยุดไวไฟให้ได้ครับขวัญเมือง พยายามชิงเดินครับยกนี้เกมยกสี่ กรรมการนิพนธ์ปัญญวงศ์พยายามเตือนยังกระชับด้วยบอกไวๆขยันเลย เร็ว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 มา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 ชึบชึบชึบถีบ มาขยับขยับแข้งเกี่ยวได้รวบ ดึงออกมาดึงออกมาตีอ้าวอุ้มอุ้ม มันไม่มีลูกต่อเนื่องครับ มันต้องปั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 งครับแข้ง ต่อเนื่องไม่มีเอารวบ
โอ้จังหวะนี้ ได้ไหมกับยังอยู่ที่กลางเวทีครับ กอดรัดฟัดเหวี่ยงครับกรรมการต้องแยกออกมาครับ หมดยกที่สี่
โดนรวบพุ่ง
ความภาคภูมิใจ การผลิตภาพยนตร์สั้นด้วย ไอ ซี ที เพื่อพัฒนาคนดีลูกหนองบัวพิทยาคม โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม สพม สามสิบเจ็ด โรงเรียนดี ใกล้บ้าน บริหารงานโดย นางสาวอัญญรินทร์ ฉัตรโชติวรกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวพิทยาคม
ในครั้งนี้ครับศึกพิทักษ์โล่เงินการกุศลครับในนามของสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านภายใต้การนำของท่านพลเอกประยูรชำนาญคงครับพร้อมคณะข้าราชการตำรวจทุกนายครับแล้วก็โดยมีคณะกรรมการกตรสภ.เมืองน่านครับภายใต้การนำของท่านวรศักดิ์วงศ์วรกุลครับท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่านครับได้จัดศึกครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อนำเงินรายได้ที่หักจากค่าใช้จ่ายแล้วไปในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ของที่ทำการใหม่ของสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านครับซึ่งจะเปิดทำการอย่างเป็นทางการอีกประมาณสองเดือนนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่บริษัทห้างร้านนะครับแล้วก็ส่วนทางภาครัฐและภาคเอกชนนะที่ได้กรุณาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้การจัดการแข่งขันชกมวยการกุศลในครั้งนี้ประสบความสำเร็จครับที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกแห่งนะครับและวันนี้นะครับในนามของฝ่ายจัดการแข่งขันต้องขอกราบขอบคุณท่านพลตรีชัยรงค์แก้วกล้าครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับแล้วก็มอบเงินสนับสนุนอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วันนี้ท่านประธานกตรยังไม่ไปไหนครับนั่นท่านวรศักดิ์ยังอยู่ตรงนี้นะครับ จนกว่ามวย การกุศลในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นนะครับในอีกประมาณหนึ่งยก
มีท่าน ท่านอาจารย์สมพงษ์พิมาศมีคุณเดชา มี มาเดชาได้สองเดชาเลยนะโนตเดชานี่ก็เดชานะมาสุดยอดนะ
ไม่หนีไปไหนครับท่านเจ้าของหัวเลิศรถยังอยู่ครับ
เออ อืม
เดี๋ยวสักวันผมจะไปกินฟรี <laughs>
ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายของศึกพิทักษ์โล่เงิน ว่าตั้งหลายรอบแล้ว แม่น้อยสิบแปดไม่ได้ยินนะอาจารย์สมพงษ์ <laughs> ขยับเปิดเกมใหม่แล้วยกสุดท้ายแล้วขวัญเมือง ไวไฟ วันที่หนึ่งนะครับมาชมมวยหญิงกันที่นี่นะครับสิบคู่ วันที่สองไปชมมวยที่วัดดอนมูลดูใต้ พรุ่งนี้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไปที่วัดนาเซียแม่จริม ยกสุดท้ายก็ ไม่ทำแล้วครับ เดี๋ยวมวยเลิกมวยจบเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ รายการเมื่อกี้นี้ท่านสวัสดิ์มนพก็ขอบคุณทุกทุกส่วนแล้วมา
ครับ เราก็อย่างน้อยสุดต้องขอบคุณทางทีมงานของโปรโมเตอร์เหนือเมฆนะครับขอบคุณนะครับโดยเฉพาะยิ่งๆผู้บรรยายในวันนี้ครับนะครับ คุณสมิงขาวน่านนะครับที่ได้ ร่วมกันบรรยายมวยทุกคู่ในวันนี้ครับ ถือว่าเป็นขวัญใจพี่น้องคนภาคเหนือในแวดวงมวยไทยนะครับ
ก็ขอบคุณบรรดาท่านผู้ชมนะครับที่ชมรับภาพทางอินเทอร์เน็ตนะครับทางเคเบิลทีวี รับฟังเสียงของสวทน่านด้วยนะครับเกมจบครับของคู่สุดท้าย
เอาละฮะ
เดี๋ยวมวยคู่นี้หลังการจบตัดสินเสร็จครับเราก็จะคงลาทุกท่านทั้งที่อยู่ทั้งบ้านและก็ทางสนามมวยนครน่านที่นี่นะครับ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาเชียร์การแข่งขันชกมวยการกุศลในครั้งนี้ในศึกพิทักษ์โล่เงินการกุศลนะครับขอให้ท่านได้บุญกุศลครั้งนี้กลับไปย้อนไปถึงท่านสะท้อนไปถึงท่านร้อยเท่าพันเท่าในบุญกุศลครั้งนี้ครับและขอให้ท่านนั้นเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับแล้วเราจะเจอกันใหม่ในศึกการแข่งขันชกมวยหญิงนะครับ สู่ประชาคมอาเซียนหรือ เอ ซี ในวันศุกร์ที่หนึ่งเมษายนที่ถึงนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ